โอเคขึ้นมา เยอะเลยนะครับผม นี่ครับผม รู้สึกเหนื่อยไหมครับ ทุกครั้งที่จะต้องมานั่งลับมีดด้วยหินแบบเดิมๆแบบเนี้ยสักเล่มสองเล่มเนี่ยกว่าจะคมมากๆก็เหนื่อยแล้วนะครับนอกจากจะเหนื่อยแรงเปลืองเวลาแล้ว บางท่านอาจจะต้องมาเหนื่อยใจที่โดนแม่บ้านบ่นว่าลับมีดไม่คมด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าผมติดใจนะตั้งแต่สั่งเป็นใบหินเจียสำหรับลับคมมาเนี่ยมีเบอร์100 400แล้วก็ตัวนี้800ยิ่งเบอร์เยอะความละเอียดก็จะยิ่งมากขึ้นนั่นเองคือมันทื่อมันไม่คมแล้วเราขี้เกียจมานั่งใช้หินลับไงก็เลยทอดทิ้งเขาไม่เคยเอามาใช้งานเลยพอมีใบหินเจียสำหรับลับคมนี่ผมไปรื้อมาเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทดสอบมีดครัวอีกสักเล่มหนึ่งครับผมนี่สังเกตดูจากแนวคมเขาไม่เคยเอามาลับคมเลยนะผมแล้วก็ไม่เคยหยิบมาใช้งานเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยคมแล้วนั่นเองนะผม นี่ครับนี่ เบอร์100ใส่ก่อนเลย ใส่ลงไปกับหินเจียสำหรับเรื่องการไล่เบอร์หินแบบนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะครับผมเบอร์100ครับ ข้างละ3ทีพอนะผมสำหรับผมนะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านเลยนะครับผม แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลย เบอร์400ครับ เบอร์400จัดไป ต่อไปก็จะมาเก็บงานด้วยเบอร์800ครับใส่ลงไป เบอร์800ครับจัดไปเลยเก็บงานครั้งสุดท้ายนะผม ข้างละ3ทีพอนะต่อเบอร์นะอันนี้ก็แล้วแต่นะผมก็เอาแบบนี้แหละนะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะครับอาจจะต้องมีการเก็บอีกหรือเปล่าไม่ทราบนะก็ประมาณนี้ก่อนนะผม
นี่แนวคมนะครับสังเกตไหมครับว่าดีขึ้นกว่าตอนแรกเยอะมากๆเลยนะครับผมนี่ตอนแรกเรามันเป็นมีดทื่อที่แบบว่าไม่ได้ผ่านการลับคมเลยนะครับ แนวคมก็ถือว่าวาววับดีเหมือนกันนะ <laughs> ส่วนพวกคราบสนิมคราบสกปรกนี่เดี๋ยวค่อยไปหาทางเก็บอีกทีนึงครับผมอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับมีดแต่ละประเภทชนิดของเหล็กของมีดของท่านด้วยครับถ้าสมมติว่ารูดไปแล้วความคมยังได้ไม่พอใจก็รูดเพิ่มไปอีกหน่อยก็ได้ครับไม่จำเป็นจะต้องมาแบบข้างละ3ครั้งเหมือนผมก็ได้นะ <laughs>
โอเคขึ้นมา เยอะเลยนะครับผม นี่ครับผม
จากเท่าที่เห็นผมทดสอบเป็นไงครับรู้สึกว่าจะน่าจะเบาแรงเราขึ้นเยอะกว่าที่เราจะต้องมันนั่งใช้หินและมีดแบบเดิมๆอยู่จริงไหมเอาเวลาที่เหลือไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยครับผมนี่ครับเดี๋ยวไปเก็บเกสรคมอีกหน่อยนะผมนี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ